สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมจะมา พูดเรื่องการแช่บ่อปลานะครับ หลังจากที่เราทำบ่อเสร็จไปแล้วเนาะมันก็ต้องมีการแช่บ่อ บางคนเนี่ยจะใช้ต้นกล้วยนะครับ กล้วยสับมาแช่ บางคนใช้น้ำส้มสายชู ทีเนี้ยวิธีนั้นอ่ะ หลังจากที่เราแช่เสร็จเนี่ย เราก็ต้องทิ้งน้ำทั้งหมดแล้วเติมน้ำใหม่ ซึ่งมันจะเป็นการเปลืองน้ำนะครับ ผมก็เลยลองหาดูว่า เอ้ย มันมีวิธีไหนไหมที่เราแช่บ่อแล้วไม่ต้องทิ้งน้ำ ผมก็เลยไปเห็นเจ้าสีตัวนี้นะครับ สีตัวนี้เป็นสีทากันซึม เป็นสี ดำนะครับ สีดำทากันซึม ซึ่งมันปลอดภัยแล้วก็ช่วยลดค่า pH ของบ่อปูนใหม่นะ อาจจะมีการทิ้งน้ำ นิด เล็กน้อยนะครับ อาจจะมีการทิ้งน้ำเล็กน้อย แต่ก็ไม่ต้องทิ้งหมดเนาะ ทีนี้ ตัวสีตัวนี้ 1 แกลลอน น่าจะทาได้ทั้งหมดแค่ข้างในบ่อนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาทาสีตัวนี้แทนการแช่กล้วย และแช่น้ำส้มสายชูนะถามว่าทำไมผมไม่ใช้กล้วย ไม่ใช้น้ำส้มสายชู หนึ่งเลย ใช้ต้นกล้วยประหยัดแต่แช่บ่อนานนะครับ ใช้เวลาการแช่อยู่ประมาณ 2 อาทิตย์เนาะ แล้วแช่ไปแล้วเนี่ย ก็จะมีการเน่าของต้นกล้วยส่งกลิ่นเหม็นนะครับผม ส่วนน้ำส้มสายชูแช่แค่ 1 อาทิตย์ แต่เราต้องเสีย เงินไปซื้อน้ำส้มสายชู 1 แกลลอนต่อน้ำ1 ตันนะครับ มันก็เป็นการ สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายเล็กน้อยเนาะผมก็เลยตัดสินใจโอเค ทาสีตัวนี้ดีกว่านะครับ สีทากันซึมตัวนี้ ทาแล้วไม่เป็นพิษด้วย ช่วยป้องกัน pH จากบ่อปูนใหม่ด้วยนะครับผม สำหรับก่อนที่ผมจะทาเนี่ย ผมก็ได้ฉีดน้ำนะครับ ฉีดน้ำล้างขอบพวกนี้ แล้วก็ขัดนะครับ เอาแปรงขัด เอาผงปูนที่ติดอยู่ตามขอบทั้งในช่องกรองแล้วก็บ่อเลี้ยงเนี่ย ออกไปแล้วนะ แล้วก็ดูดน้ำนะครับ ใช้ปั๊มไดโวดูดน้ำจากบ่อเนี่ยออกไปรดน้ำต้นไม้ ก็ เป็นการเอาผงปูนเนี่ยที่ติดอยู่ตามขอบนะครับ ออกไปได้บ้างเล็กน้อยเนาะ โอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะทาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรากวาดพื้นก่อนนะ เพราะตอนนี้พื้นมันมีเศษใบไม้นะครับ เดี๋ยวเรากวาดพื้นเราค่อยมาทาสีตัวนี้นะครับผม โอเคครับ หลังจากที่เรากวาดพื้นเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราแกะสีออกมานะครับสำหรับตัวสีเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะผงนะครับ เราเติมน้ำแล้วก็กวนๆผสมผสมให้มันเข้ากันนะครับ หลังจากผสมเสร็จเราก็เอาไปทาเลยเนาะ ทาเหมือนทาสีเลยครับผม สำหรับตัวเนื้อสีมัน ค่อนข้างจะเหนียวกว่าปกตินะครับ จะเหนียวกว่าสีทาบ้านทั่วไปเนาะ ทาไปเรื่อยๆเลยนะครับ ทำงานคนเดียวนะฮะ หลังจากที่ทาผนังเสร็จครับ เราก็มาทาพื้นกันต่อ ใช้ลูกกลิ้งหรือว่าแปรงทาก็ได้นะครับผม สำหรับผมมีลูกกลิ้งก็ใช้ลูกกลิ้งเนาะ โอเค หลังจากที่ทาด้านล่างเสร็จก็มาทาขอบบนนะครับ เราจะทาให้ทั่วบ่อนะครับผม จะพยายามใช้สีที่มีให้ทั่วบ่อเนาะ โอเค ลงช่องกรองกันต่อครับผม ทาในช่องกรองด้วยนะ สำหรับช่องกรองเนี่ยค่อนข้างจะแคบนะครับ แคบมากๆ ทายากมากครับ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม ทิ้งไว้ให้แห้ง หลังจากนั้นก็เติมน้ำลงไปครับ โอเคครับ หลังจากที่เราทาสีแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังเติมน้ำลงไปนะครับ เนาะ กำลังเติมน้ำ ทีนี้ระหว่างที่เติมน้ำเนี่ย ผมก็ทำการอุดท่อแบบเนี้ย อุดท่อชักนะครับ ท่อชัก ท่อสะดือ แล้วก็อุดไว้ พอมีน้ำระดับหนึ่งเนี่ย ผมก็ ดึงท่อออก ให้น้ำมันทะลักเข้ามาในช่องกรองนะครับ เพื่อเป็นการไล่ ผงปูนที่มันยังตกค้างอยู่ใน ระหว่างท่อนะครับ ที่มันตกค้าง ในช่วงท่อเนี่ย ให้มันกระชากเอาผงปูนขึ้นมาอยู่นี้นะครับ แล้วก็พวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ก็กระชากเอาผงปูนขึ้นมา ตอนนี้ก็ หมดแล้วเนาะ ผงปูนก็หมดแล้ว ทีนี้พอเรากระชากขึ้นมาแล้วเนี่ย ผมใช้ปั๊มไดโวตัวเล็กนะครับ ก็คือตัวนี้ นี่ ผมใช้ปั๊มตัวนี้นะครับ เอาจุ่มลงไปต่อกับสายยางนะครับ แล้วก็ดูดเอาน้ำที่มีปูนเนี่ยออกไปเนาะ ไปรดน้ำต้นไม้อะไรก็ว่าไป ทีนี้ตอนนี้ในท่อเราเนี่ย ในท่อระบบท่อน้ำเราเนี่ยก็จะไม่มีผงปูนตกค้างอยู่แล้วเนาะ พอเราเติมน้ำเต็มเราก็เปิดน้ำรันระบบ ใส่วัสดุกรองรันระบบ แล้วก็ รอเอาปลาลงนะครับผม โอเค สำหรับใครที่ไม่อยากจะแช่ กล้วย ไม่อยากจะใช้น้ำส้มสายชูก็ไปหาซื้อสีทากันซึมกันได้นะ นะครับ ทาแล้วไม่ต้องแช่ทั้งกล้วย ไม่ต้องแช่ทั้งน้ำส้มสายชูนะครับ ไม่เป็นพิษต่อตัวปลาด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ หากมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับการทำบ่อปลาหรือเกี่ยวกับปลาคาร์ฟก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชม เจอกันคลิปหน้านะครับ